โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online Server Class สามกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับอาชีพ Archbishop ของเรานะครับ อาชีพหลักของผมนะครับ ที่ถูกลืมไปนานนะครับ ก็เพิ่งได้ กลับมาเล่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะ โอเค วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมได้การ์ด ในส่วนของ ส่วนหมวกนะครับผมที่ก็หลายๆบิชอปอโดรามัสหลายๆคนก็น่าจะรอกันมานานนะครับ มันก็คือการ์ดใบนี้นั่นเอง อ่ะ Greater Senia นะครับ น่าจะอ่านว่า Senia นะ ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ผมพอดีว่าพยายามนั่งฟังละ น่าจะออกเสียงว่า Senia นะ อ่า อีกอันหนึ่งก็คือ sanare นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าออกอันไหนออกถูกกว่ากันนะครับผม งั้นผมขอเรียกว่าอ่า การ์ดอ่า Greater Senia นะครับผมอ่า คุณสมบัติของการ์ดนะครับก็คือ เอ็ม เอ ที เค เพิ่ม สิบ นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ของ อ่าเวทมนต์ธาตุ Holy แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เมื่อตีบวกเก้าขึ้นไปเนี่ย ส่วนหมวกตีบวกเก้าขึ้นไปนะ damage ของ อ่าเวทมนต์ธาตุ Holy จะแรงขึ้นอีกสิบนะเอ้ยอีกห้านะครับ ก็กลายเป็นสิบนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่บิชอปอโดรามัส น่าจะเป็นไฟบังคับนะ ถ้าไม่นับพวกไอ้การ์ดเฟเลียอะไรพวกนี้นะครับ ที่มาใส่ในส่วนหมวกนะครับผม ก็มันก็มีคุณสมบัติกับคล้ายๆกับพวกการ์ดบอลไฟบอลน้ำอะไรอ่าพวกนั้นนะครับ ที่เพิ่ม damage ธาตุให้แรงขึ้น อันนี้ก็เป็นธาตุ Holy นั่นเองนะครับผมก็รอมานานนะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้ตอนแรกนะครับ เปิดตัวนะครับ วันแรกถ้าจำผิดเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับผมซึ่งแพงมากผมเห็นราคาแล้วช็อก แต่ตอนนี้มันราคาลดลงนะครับผมแล้วก็เออ ราคาค่อนข้างโอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ อยู่ประมาณนี้ ยี่สิบถึงสี่สิบ เอ็ม นะครับ แต่ผมได้มาถูกกว่านั้นนะครับพอดีอ่ามี เดินเดินอยู่แล้วก็เจอที่มันราคาโอเค ผมก็เลยอ่ะรีบดึงนะครับผมเพราะว่า จะรีบมาทำรีวิวให้ทุกคนดูนี่แหละนะครับผม ก็ตัวการ์ดรูปค่อนข้างสวยนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าความแรงมันเพิ่มขึ้นขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ ของที่ผมสวมใส่ตามนี้นะ status ตามนี้นะครับผมอันนี้ส่วน Shadow นะ อ่า Shadow Bishop แล้วก็หิน Bishop เนาะแล้วก็ที่เหลือตามนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยว test แบบว่ามี อ่าอาวุธกับไม่มีอาวุธเนาะถ้าไม่มีอาวุธจะได้ test ความ อ่าลดความแกร่งของอาวุธลงด้วยนะครับผมว่าอันนี้มันก็ค่อนข้างแกร่งนะมันเดี๋ยว ผมลองยิงแล้วบางทีก็ขึ้นที่แบบสูงสุดเลยบางทีก็ไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นเลยนะครับผมก็อาจจะลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมคิดเป็นค่าเฉลี่ยให้ละกันนะครับในการทดสอบรอบนี้เพราะว่า ถ้าจะดู damage สูงสุดมันบางทีมันไม่เจอนะครับผมผมก็แบบค่อนข้างจะเซ็งกับเรื่องนี้เหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวยิงสิบครั้งนะครับผม ประมาณยี่ประมาณสิบครั้งต่อต่อครั้งนึงนะครับโอเคมาเดี๋ยวดูกันนะครับ ครั้งที่หนึ่งชึบ สองสี่หกนะครับผม ปึ๊บครั้งที่สอง สองหกเก้าอันนี้ไม่มีการ์ดนะชึบ ครั้งที่สาม สองเจ็ดศูนย์นะครับผม ครั้งที่สี่นะฮะสองสี่หก ครั้งที่ห้านะครับผม สองหกแปดนะครับ ครั้งที่หก สองหกเก้านะครับ ครั้งที่เจ็ดนะครับผม สองหกเจ็ดเนาะ ก็ แป๊บหนึ่งนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดครั้งที่แปดนะครับผม สอง ห้าห้านะครับผมแล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบนะครับผม สองห้าแปดนะครับ โอเค damage เฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสองสามสี่นะครับผม เนาะสำหรับ ไม่มีส่วนหมวกมานะครับแต่ก็เดี๋ยวที่ถอดอาวุธต่อนะครับ ชึบ ยิงเข้าไป เก้าศูนย์เก้าแปดศูนย์นะครับเห็นไหมอันนี้จะค่อนข้างนิ่งนะครับเก้าศูนย์เก้าแปดศูนย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจดแป๊บหนึ่งนะครับผม เก้าศูนย์เก้าแปดศูนย์นะครับ โอเคครับผมแล้วก็ต่อมาเดี๋ยว เราใส่ การ์ดในหมวกกันนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บใส่เข้าไป ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมก็ อ่ะเป็นชื่อ Amister Barrett of Holy Power นะครับผม ตัวนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับผมปึ๊บ อาจจะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ขึ้นไอ้ damage max ให้มาให้เราเนาะ โอเคครั้งแรกเข้าไปนะครับผมสองเก้าสองนะครับโหน่าจะ max สุดแล้วมั้งเนี่ยอ่ะ ปึ๊บ สองหกสามนะครับ สองเก้าห้านะครับผมปึ๊บ ก็สองเก้าเจ็ดนะครับ เจ็ดในครั้งที่สี่เนาะต่อไปครั้งที่ห้านะครับผม สองเจ็ดห้านะครับครั้งที่ห้าครั้งที่หก สองเจ็ดสามนะครับ สองเก้าห้านะครับสองเก้าห้าน่าจะครั้งที่เจ็ดไหมหนึ่งสองสาม โทษนะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดอ่าต่อไปครั้งที่แปดนะครับ สองเจ็ดหกนะครับ ครั้งที่เก้านะครับสองเจ็ดเจ็ด ก็ครั้งสุดท้ายครับผม สองหกแปดนะครับ โอเค damage เฉลี่ยรวมขึ้นมานะครับผมจาก อ่าสองสามสี่เนาะขึ้นมาเป็นสองแปดหนึ่งหนึ่ง สองแปดหนึ่งนะครับผมโอเคต่อมาก็เดี๋ยว ถอดอาวุธดูนะครับผมปึ๊บ เป็นเก้าเจ็ดสามสามศูนย์นะครับปึ๊บ โอเคครับผมเก้าเจ็ดสามสามศูนย์นะอันนี้ไม่มีอาวุธนะครับผมก็จะเห็นว่า damage มันเพิ่มขึ้นมานะถ้าไม่มีถ้าไม่มีอาวุธเริ่มต้นเราอยู่ที่ อ่าเก้าศูนย์เก้าแปดศูนย์เนาะตอนนี้ขึ้นมาเป็นเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสามสามนะครับผม โอเคครับก็น่าจะเห็นว่ามัน damage มันก็ขึ้นมานะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นไฟบังคับสำหรับของบิชอปอโดรามัสนะครับผมถ้าจะเล่นก็หาการ์ดใบนี้มานะครับตอนนี้ราคาอาจจะแรงอยู่นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะคือ ในวันที่ผมอัดคลิปอะวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบนะครับผมปีหกห้าเนี่ยเออราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมเปิดมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วสักพักหนึ่งก็เหลือแปดสิบเหลือสี่สิบนะครับ ตอนนี้ถูกสุดในพรวันที่ในวันที่ผมอัดเนี่ยก็เหลือประมาณ ยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ ก็ลองดูก็ได้ครับผมว่าเอออยู่ในช่วงไหนราคาไหนที่ เราพอรับไหวนะครับก็ลองดูตรงนั้นนะครับผม โอเคครับก็วันนี้เรามา test damage ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆในการ หามาใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะแต่ถ้าใครเข้ามารู้สึกว่า ยังไม่ใช่ยังไม่ชอบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยว ยังไม่เข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ก็อ่า บ๊ายบายครับ